ชื่อเดิมหรือชื่อเก่าของจังหวัดเชียงใหม่คือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ และรัตนติงสา อภินวปุรี สรีคุรุรัฐะพระนครเชียงใหม่ เวียงเชียงใหม่มีชื่อปรากฏในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ว่า นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ พญามังรายทรงสถาปนาขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1839 ในอดีตเชียงใหม่มีฐานะเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์มังรายยาวนานประมาณ 261 ปี และเชียงใหม่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่านานกว่า 200 ปี ในคราวที่เสียเมืองให้แก่พระเจ้าบุเรงนองแห่งกรุงหงสาวดีในปีพุทธศักราช 2101 เมื่อถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีการทำสงครามเพื่อขับไล่พม่าออกจากเมืองเชียงใหม่ และเชียงแสนได้สำเร็จ โดยการนำของเจ้ากาวิละและพระยาจ่าบ้าน และเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นรัตนติงสา อภินวปุรี สรีคุรุรัฐะพระนครเชียงใหม่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการยกเลิกการปกครองแบบประเทศราช และได้ผนวกเชียงใหม่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยาม พื้นที่เชียงใหม่และอาณาจักรล้านนาเดิมทั้งหมดกลายเป็นมณฑลพายัพ ต่อมาเชียงใหม่ได้มีการปรับปรุงการปกครอง และยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2476 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว